รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางไปตามวัดต่างๆของเรานอกเหนือจากเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดีๆแล้วเรายังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดเขาถ้ำพระ ตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี มีบรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น สะอาดสวยงาม ชมความงดงามของถ้ำที่ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่แกะจากไม้เก่าแก่สมัยทวาราวดีจำนวนมาก กราบนมัสการหลวงพ่อพันปี พระพุทธรูปองค์ประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ สักการะขอพรเจดีย์ห้ายอด ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธเจ้าห้าพระองค์บนยอดภูเขา ซึ่งสามารถชมทิวทัศน์รอบตัวเมืองจังหวัดราชบุรี ดูแล้วสวยงามตา และในวันที่ทางรายการของเราเดินทางไปถ่ายทำ ทางวัดได้มีกิจกรรมอบรม ปฏิบัติธรรม สามเณรและศีลจาริณีภาคฤดูร้อน และที่สำคัญคือ ทางวัดกำลังบูรณะอุโบสถเก่าแก่ที่หลังคาชำรุดทรุดโทรม ส่วนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ ทางวัดจะจัดงานบุญใหญ่คือ งานปิดทองหลวงพ่อพันปี และพิธีเททองหล่อพระขึ้น ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 เมษายน 2567 รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระอธิการคณินทิพย์สุจิตโต เจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำพระ เพื่อรับฟังธรรมะและข่าวสารงานบุญ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยม ผู้ชมรายการทุกๆท่าน อาตมาภาพพระอธิการคณินทิพย์สุจิตโต เจ้าวาดวัดเขาถ้ำพระ แล้วก็ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการทรงธรรม ทุกๆท่าน อาตมาภาพเองก็ โดยตำแหน่งก็คือเจ้าวาด วัดเขาถ้ำพระแห่งนี้ นะ ก็จะกล่าวประวัติ ความเป็นมาของวัดเขาถ้ำพระ นะให้ญาติโยมได้พอทราบกัน พอสมควรนิดหน่อย วัดเขาถ้ำพระแห่งนี้เดิมเป็นที่พักสงฆ์ อยู่ในวัดเขาถ้ำพระแห่งนี้โดยใช้ถ้ำ มี หลวงพ่อพันปีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูป นะหลายๆรูปด้วยกันที่อยู่ในนี้ โดยสมัยก่อนนั้นเป็นที่พักสงฆ์เป็นที่ปฏิบัติธรรมของ พระที่จาริกมาโดยเฉพาะหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ได้จาริกมา สมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ขึ้นเป็นวัด โดยสมบูรณ์แล้ว ในถ้ำนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเขาถ้ำพระแห่งนี้ก็คือหลวงพ่อพันปี นะที่อยู่ด้านล่างของอาตมานี้ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป แกะด้วยไม้ ทุกวันนี้กลายเป็นหินแล้วนะ เรียกว่าเป็นหลวงพ่อพันปีทวารวดีศรีวิชัย เพราะว่าท่านอยู่ในยุคของสมัยทวารวดี ในยุคนั้นแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นไม้ อะไรซึ่งเราถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่เราไม่สามารถจะค้นฟ้าได้ ซึ่งอยู่ในนี้มานานเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในนี้ แล้วก็อีกงูหนึ่งก็คือพระพุทธรูปที่แกะด้วยไม้ แกะด้วยหินนะจะอยู่ทางด้านหน้าถ้ำ อยู่ระหว่างกลางถ้ำ <coughs> ซึ่งเป็น พระพุทธรูปสมัยอูทอง แล้วก็อยุธยาลพบุรีหลายๆยุคนะอยู่ด้วยกันนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ส่วนมากก็ จะให้คนได้รู้จักกันเรื่องของหลวงพ่อพันปีเป็นพระที่ถือว่าเป็นประธานใหญ่อยู่ที่วัดเขาถ้ำพระแห่งนี้ นะ แล้วเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในสยามหรือว่าหนึ่งเดียวในประเทศ นะที่ให้ญาติโยมจะได้รู้จักกัน นะ <coughs> แล้ววัดเขาถ้ำพระ นะก็ จะมีงานต่อไปก็ในวันที่ 15 16 17 เมษายนโดยปกติทุกปีก็จะเป็นช่วงสงกรานต์ก็คือส่งน้ำพระในวันที่ 16 ช่วงเดือนเมษาของทุกๆปี ก็จะได้อัญเชิญหลวงพ่อพันปีเอาไปให้ญาติโยมนั้นได้ ส่งน้ำกันนะแล้วก็ได้กราบขอพรกัน ส่วนในปีนี้ก็จัดเป็นงาน ปิดทองหลวงพ่อพันปีตั้งแต่วันที่ 15 แล้วก็วันที่ 16 ให้ญาติโยมมาปิดทองขอพร ส่วนในวันที่ 17 ก็จะมีงานเททองหล่อพระ ซึ่งจะมีเททองหล่อพระนั้นก็จะเป็น พระ สังกัจจายนะ หน้าตัก32 นิ้ว1 องค์ แล้วก็พระโมคคัลลา พระสารีบุตร สูงอีก2 เมตร นะอีก2 องค์ แล้วก็อดีตเจ้าวาด ฉะนั้นจึงเชื้อเชิญ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย นะมาร่วมกันเททองหล่อพระ มาร่วมกันสร้างบุญ สร้างอานิสงส์ให้แก่ตัวเองกัน ที่วัดเขาถ้ำพระแห่งนี้ โดยจะมีการเททองในวันที่ 17 เมษายน 2567 นะที่จะมาถึงในไม่กี่วันข้างหน้านี้ <coughs> ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่มีโอกาสที่จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเททองด้วยกัน การเดินทางก็ เปิด GPS วิ่งเดินทางได้เลยเพราะว่าจะมี location ของวัดนี้มีอยู่ตลอดนะสามารถเปิดวิ่งมาได้ตลอดทาง ทางที่จะเข้ามาวัดเขาถ้ำพระนี่ก็ติดถนนใหญ่วิ่งมาง่าย ไม่ไกลจากสี่แยกปากท่อเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ3 กิโลเศษๆวิ่งเข้ามาง่ายสะดวกต่อการวิ่งเข้าวิ่งออกนะต่อการเดินทางขอเจริญพรญาติโยมบอกบุญ นะถึงการ สร้างหลังคาโบสถ์ตอนนี้ทางวัดเขาถ้ำพระ นะได้ จะบูรณะหลังคาโบสถ์ใหม่เพราะว่าโบสถ์นี้ได้สร้างมา40 กว่าปีกับ50 ปีแล้วนะตั้งแต่พ.ศ. 20นะได้สร้างได้เริ่มมาตลอดจนปัจจุบันนี้ก็รวมเกือบ50 ปี ฉะนั้นหลังคาเนี่ย มันก็มีการชำรุดทรุดโทรม โดย ประกอบด้วยหวานอนหรือว่าเหล็งได้ขึ้นไปรื้อด้วยอะไรด้วย นะได้ขึ้นไปรื้อไปทำให้เกิดความเสียหายเยอะ นะตอนนี้ก็ ขอบอกบุญไปถึงญาติโยมว่าญาติโยมท่านใดที่อยากจะสร้างโบสถ์ ร่วมสร้างหลังคาโบสถ์ด้วยกันนะอาตมาตั้งเจตนาไว้ว่าอยากจะให้โยมได้ร่วมทำบุญสร้างหลังคาโบสถ์คติธรรมของวัดเขาถ้ำพระ นะ ก็คอยบอกญาติโยมอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะทำบุญแต่ละครั้งเราต้องมีศรัทธา การที่เราจะเข้าวัดเราต้องมีศรัทธาเป็นเริ่มต้น ศรัทธาก็คือความเชื่อ เชื่อว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ในพระพุทธศาสนา แล้วก็เชื่อว่ามาแล้วต้องได้บุญได้กุศล นะเราต้องมีศรัทธาเป็นหลัก เมื่อเรามีศรัทธาแล้วเราน้อมนำมาด้วย กายวาจาใจของเรา นะเราจะมาทำอะไรเราก็จะสำเร็จทุกๆประการถ้าเป็นธรรมะในพระพุทธศาสนาเรียกว่า เราต้องมีวิริเยนะทุกขมัจเจติ นะบุคคลจะล่วงทุกข์ด้วยเพราะความเพียร เราต้องมีความเพียรเพียรที่อยากจะสร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างคุณงามความดี เพื่อฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องสร้างตัวเราเองก่อน สร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้น นะมันจะเกิดบุญเกิดอานิสงส์เกิดบุญเกิดบารมีแก่ตัวเอง นะสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยม ผู้ชมรายการทุกๆท่าน ได้รับแต่ความสุขความร่มเย็น แล้วก็มีความเจริญ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ญาติโยม มีความศรัทธาแล้ว ประกอบด้วยจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล นะขอบุญกุศลนั้นจงไปค้ำชูให้ท่านทั้งหลาย ได้รับแต่ความสุขความร่มเย็น แล้วก็ขอ อวยพรให้ผู้ทำรายการส่องธรรมนี้ได้รับแต่ความสุขความร่มเย็น นะโดยการทุกๆท่านทุกๆคน นะตลอดกาลเป็นนิจเถิด สาธุ
สงกรานต์ปีนี้ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองหลวงพ่อพันปีหนึ่งเดียวในสยามและร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระโมคคัลลาพระสารีบุตรสูง 2 เมตร พระสังกัจจายมหาเถระหน้าตัก 32 นิ้วและรูปเหมือนหลวงพ่อสวาทอดีตเจ้าอาวาสเท่าองค์จริงณวัดเขาถ้ำพระตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเริ่มงาน 15-17 เมษายน 2567 ร่วมงาน 3 วัน 3 คืนวันที่ 15 เมษายน 2567 ปิดทองขอพรหลวงพ่อพันปีหนึ่งเดียวในสยามวันที่ 16 เมษายน 2567 16 นาฬิกาทำบุญส่งน้ำพระสนุกกับรำวงย้อนยุค วันที่ 17 เมษายน 2567 17:30 น.พิธีเททองหล่อพระสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำพระโทรศัพท์ 0945946199
ยังคงขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะติชมรายการหรือว่าพูดคุยกับรายการเข้าไปตามสื่อโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้ก็ได้ค่ะและหากท่านผู้ชมอยากจะแนะนำให้เราเดินทางไปตามวัดใดหรือว่าวัดใดมีกิจกรรมใดที่น่าสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418